ต่อระบบทั่วไปที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ เทคโนโลยีสารสนเทศและการปรับปรุงประสิทธิภาพในด้านการสื่อสารโทรคมนาคมทั่วโลก ช่วยให้บริษัทดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการปรับรูปแบบกลยุทธ์ทั่วโลกของพวกเขา การกำหนดโครงสร้าง การจัดการ และการพัฒนาระบบมีแนวโน้มที่จะทำตามกลยุทธ์ทั่วโลกที่ได้เลือก ระบบในที่นี้เราหมายถึงกิจกรรมทั้งหมดที่มีส่วนร่วมในการสร้างและการดำเนินงานระบบสารสนเทศ อันได้แก่แนวคิด และการปรับให้สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ธุรกิจ การพัฒนาระบบและการดำเนินงาน และการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของความเรียบง่าย เราจะสามารถพิจารณาแบ่งประเภทของโครงสร้างออกเป็น 4 ประเภท คือ ระบบศูนย์กลาง ระบบศูนย์กลางหมายถึงระบบที่ได้รับการพัฒนาและดำเนินงานเกิดขึ้นที่ฐานในประเทศบ้านเกิด ระบบซับซ้อนหรือ Duplicate System เป็นระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นในฐานที่ประเทศบ้านเกิด แต่การดำเนินงานจะถูกส่งมอบไปให้กับหน่วยงานอิสระในสถานที่ตั้งต่างประเทศ ระบบกระจายศูนย์ Decentralized System เป็นระบบที่แต่ละหน่วยงานในต่างประเทศได้ออกแบบระบบที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ระบบเชื่อมโยงเครือข่าย Network System เป็นระบบที่มีการพัฒนาและการดำเนินงานที่เกิดขึ้นในที่ต่างๆ ถูกนำมาบูรณาการและประสานงานเข้าด้วยกันอย่างทั่วถึงในทุกหน่วย จากตารางจะเห็นกลยุทธ์ทั่วโลกและโครงสร้างของระบบสารสนเทศ ส่วนที่เป็น X ตัวใหญ่ แสดงให้เห็นรูปแบบที่เป็นโครงสร้างหลัก และ X ตัวเล็ก แสดงรูปแบบที่เกิดขึ้นใหม่ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทผู้ส่งออกค้าในประเทศส่วนใหญ่ใช้ระบบศูนย์กลาง แต่มีแรงกดดันและการพัฒนาบางส่วนของระบบอย่างต่อเนื่อง ให้กลายเป็นแบบกระจายศูนย์ตามภูมิภาคของตลาดท้องถิ่น จะเห็นจากตาราง บริษัทผู้ส่งสินค้าในประเทศมีแนวโน้มที่จะใช้ระบบศูนย์กลาง ที่ซึ่งผู้พัฒนาระบบในประเทศเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมประยุกต์ขึ้นมาระบบเดียว และนำมาใช้งานทั่วโลก บริษัทหลายสัญชาติมีความขัดแย้งที่ชัดเจนและโดดเด่น หน่วยงานในต่างประเทศเป็นผู้ออกแบบระบบสารสนเทศของตัวเองขึ้นมา อยู่กับความต้องการของท้องถิ่นที่ซึ่งอาจไม่มีการใช้งานใดๆ หรือมีอยู่น้อยมาก ที่ใช้ร่วมกันกับสำนักงานใหญ่ ยกเว้นรายงานการเงิน และโปรแกรมโทรคมนาคมบางส่วน แฟรนไชส์มีโครงสร้างระบบที่ง่ายที่สุด แฟรนไชส์พัฒนาระบบขึ้นมาเทียบ เพียงระบบเดียวโดยปกติจะอยู่ที่ฐานในประเทศบ้านเกิดแบบเดียวกับผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาขาย แล้วแจกจ่ายสำเนาของระบบเดียวกันไปในทั่วโลก แต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม จะมีการใช้งานแอปพลิเคชันตัวเดียวกัน แต่ใช้งานแยกจากกัน ท้ายที่สุดเป็นรูปแบบที่มีความที่ผสมผสานมากที่สุดของการพัฒนาระบบ ที่พบได้ในบริษัทข้ามชาติ ระบบเชื่อมโยงเครือข่ายเป็นระบบงานที่มีความเข้มแข็งในสภาพแวดล้อมที่เป็นหนึ่งเดียว ที่มีการพัฒนาและปฏิบัติการได้ทั่วโลก ระบบประเภทนี้มักจะมีโครงข่ายหลักในการสื่อสารโทรคมนาคมมีประสิทธิภาพมาก รวมทั้งมีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ใช้ร่วมกันที่ข้ามอุปสรรคทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แตกต่างกัน โครงสร้างของระบบเชื่อมโยงเครือข่ายมองเห็นได้ชัดเจนมากที่สุดในด้านการบริการการเงิน ที่ซึ่งความเป็นเนื้อเดียวกันของผลิตภัณฑ์ เงินและเครื่องมือทางการเงิน เหมือนว่าจะเอาชนะอุปสรรคทางวัฒนธรรมทุกท้องถิ่นได้เสมอ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ